ไป โอเคคลิปพร้อมไป ไหนตามตามพี่มาตามพี่มา ตามงี้ไปงี้ไปงี้ ไป นี่เราจะพา ซี อาร์ เอฟ ไปไปเชือดใช่ไหมคิว ใช่ไหม
ซี ไอ เอฟ ล้ม
ไป คลิปนี้จะเป็นคลิปที่เราจะพา พี่เชิด ซี อาร์ เอฟ เราไปเชือดกันนะครับ เละวันนี้ ไปเริ่มมาเลยดีกว่าครับ อ้าวผมเอาเคสอาร์ไปนะวันนี้ ยังไงก็เปื้อนจะได้ล้างง่ายๆหน่อย ลุยดีในแถวบ้านเนี่ยฮะ เคคิวมึงพร้อมใช่ไหม พร้อมใช่ไหม พร้อม เออไม่ไม่ต้องเลี่ยมเดี๋ยว ได้ขี่แน่นอน ไปตามมาตามมา อ่าแต่ละคนนี่กำลังห้าวๆกับเส้นทางวิบาก เดี๋ยวรู้ เอาเลยครับวันนี้เราจะพา เพื่อนๆไปเชือด เอาให้เละเอาให้เละ คลิปนี้เราต้องเละครับ เละ เฮ้มา เข้าป่าเข้าดอยครับ ดินเดินเสมอไป แค่นี้กูก็จะตายอยู่แล้ว เฮ้ยมาเว้ยมา โอ้ยบินได้เลยครับ โอ้ยดินได้เลยครับ โอ้โคตรกลัวเลยเฮ้ย อ่ะอ่ะ คุณพิเชษไปไหนคุณพิเชษ มาเลยมาเลยมาเว้ย มาเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปด้านหน้าไปเลย ไปสิไปสิไปสิพี่เชิดจำไม่ได้ ตรงไปเลย
คุณนึกว่ายางผมรั่ว
พี่เชิดไป
โคตรปัดเลยตอนนี้
พี่เชิดนำไปสิ เออมันตรงไปอย่างเดียวไปดู อ้าว ไอคิวไปเลยมันน่ะ พี่เชิดไปดูไปเลยไปเลยไปเลย อะไรวะตรงไปเลยตามไอคิวไป เอ้ยไปเลยไปเลยเลยเออ เอ้ยเอาเว้ย เชีย เฮ้ย เอ้ยนั่นแหละ โอ้โห โอ้โหมา เละ ไปสิไปสิไปสิ โห ไปเลยไปเลย ผมไม่เก่งทางทางดินผมไม่เก่งทางดินเลยอ้าว ซี เอฟ ไปยังมัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่ากลัว <laughs> กลัวลมแน่ๆ ไปแล้วไปแล้ว เอ้ย เอ้ย โหน้ำน้ำไม่เวนพี่เชิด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 สายวิบากรู้แล้ว โอ้โห กูโดนเชือดเองเปล่าวะเนี่ย
หมดแล้ว
ปลดล็อกอะไรนะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว โอเคป่ะพี่เชิด
ร่วงใหญ่
เฮ้ย
มันลงน้ำนี่
ฮะ ใช่มันลงน้ำ
ตรงนั้นไปโคตรน่ากลัวน้ำมันสูง
เออไปพี่เชิดไป กลับหลังหันไป โอ้โหแต่ละคนครับ รุนแรงทั้งนั้น <laughs> โอ้ยน่ากลัวน่ากลัว ทำไมเขาไปกันเร็วจังอะ อุ้ยเอ้ย เอ้ย โอ้โห โอ้โห ยังไม่มีใครล้ม ยังไม่มีใครล้มอ้าวกูเบื่อมาแล้วไอ้สัส เวนเอ้ยเบื่อมาแล้ว เอ้ย ไม่ใครรอผมเลย เขาไปกันแล้ว เขาไปกันแล้ว เขาไปไหนกันอะ โอ้โหเราจะบอกว่าโคตรเปื้อนเลยครับผม โอ้โหโคตรเปื้อนเลยอ่ะ โอ้โห
ไม่ดูลงไป
นิดหน่อยขนาดรถยกสูงดู
เอ็ดูเคสอาร์ดิ
แล้วดูรถผมดิแม่ง เหมือนรถหาเห็ดอ่ะ
เฮ้ยรถเนี่ยโดดข้ามเนินชนะ
ไม่เดี๋ยวขอพักก่อนเมื่อกี้มันใช้รอบต้นเยอะแล้วเครื่องมันร้อนมันวูบเมื่อกี้
โอเคโอเคได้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 
แล้วมันน้ำมันตีเข้าเครื่อง
ได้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 
Two thousand years later.
โอ้สรุปแล้วเราโดนมาเชือดเองนะเราช้ากว่าเพื่อนเลยโอ้ย ไปต่อจ้าไปต่อ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เซตฉากกล้องก่อน ไปไปไปลงไปลงไปลงไปเลย ลงไปเลย
ทำไมรถมึงเสียงแปลกๆ
ไปดิไปไป
ก็ไม่แปลกนะ
เอาไปสิ
ไปไปไปแต่ทางถึงไหนก็ไม่รู้
เออไปตามทางก็แหละ ไปตามทางก็แหละ เอาพี่เชิญไว้พี่เชิญไปแล้ว โอ้ย เอ้ยไป เอ้ย โอ้โห พี่เชิดทำเละไปแล้ว อย่างมันมีคนล้ม แต่ผมน่าจะเป็นผมอะที่จะล้ม ไปเลยไปเลยได้หมดได้หมดไปเลยได้หมดได้หมดไปได้หมด อย่าแต่
มีทางแยกแล้วให้กูมาก่อน
ไปได้หมดไปได้หมด โชว์เหนือหน่อยโชว์เหนือหน่อย โชว์เหนือหน่อย เอ้ย เอาเว้ยเอาอุ้ยเอ้ย อุ้ย เอ้ยเอาไป เอ้ย โอ้โห โอ้ย ทางไหนก็ไป ทางนี้ก็ได้นั่นก็ดี ไปเลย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  ไปเลยไปเลยไปเลย <laughs> เฮ้ย ไปเลยไม่ใช่ไปเลยไปเลยไปเลย ลื่นเว้ยลื่นเว้ย พี่เชิดพี่เชิด พี่เชิดลงไปก่อนไหมไปลงก่อนไหมไปก่อนเลย พี่เชิดไปก่อนพี่เชิดไปก่อน ไปก่อนเลยพี่เชิด ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
เดี๋ยวถ้ากูล้มล่ะ
ก็เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยไป
ผมกลัวรถผมขึ้นไม่ได้
เฮ้ยขึ้นได้สิ ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยได้ ได้มึงดูได้ดู <laughs>
เมื่อกี้เสียงนะ รถกูมีแรงส่งแต่ล้อไม่
ซี อาร์ เอฟ ล้มไปแล้ว เดี๋ยวช่วยยกแป๊บหนึ่ง <laughs> อุ้ยโคลนทั้งนั้นเลย จะขึ้นไปต่อไหม
อย่าเลยมันไม่ขึ้น ดูดิ ลุยดินไม่ได้ไม่ขึ้น
โอ้โหเฟรมแตกไอ้เหี้ย พี่เชิดพี่เชิดพี่เชิดเดี๋ยวกันนะ
แต่ว่านั่นน่ะเฟรมเออ
เหี้ยเฟรมแตกเลยตัด <laughs> เอายังไงยัง
เดี๋ยวเกียร์อะไรเกียร์ว่าง
โอ้ยเหี้ยเฮ้ย ไปไงลงลงก่อนไหมลงมานี่ก่อนไหม
ต้องเอาลง
ค่อยๆถอยหลังถอยหลังลงถอยหลังลง
ถอยหลัง
ค่อยๆถอยหลังลงไปถอยหลังได้ไหม ถอยหลังนี่ไป
ปล่อยก่อนปล่อยก่อน
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำหนักเยอะ
ปล่อยก่อนนะปล่อยก่อน
<laughs> หนักนะเอาไว้ก่อน
ปล่อย
เออ เฟรมแตกแล้วเซฟดอลลี่แตกไปหนึ่งแตกหนึ่ง แตกเลย
แตกเลย
โหเหี้ยแตกเลยสัตว์เลย
ก็แตก กระแทกลมโบ้เนี่ย
แล้วก็ใจถึงขึ้นไปเลยนะ
กูยังจะ
เฟรมแตก ไป ต่อไปจะเป็นตาใครกูเหนื่อยนะ เหนื่อยแล้วเนี่ย
ไม่ยอมขึ้นเหรอ
ไม่ขึ้นแล้ว ว้าย ว้าย ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ได้ป่ะพี่เชษ ตาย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  ว้าย ว้าย นี่คือหนังชีวิตสำหรับสายวิบาก เริ่มต้นอย่างพวกเรา ลื่นดิ
ไป เยี่ยม ลื่นเลยสัส
เฮ้ย
กูว่าออกตัวตรงนี้ไม่ได้
ไปออกตรงนั้นตรงน้ำไปตรงน้ำ ฮะ เขาสะใจเราไงเหี้ย ได้ยังไม่ใช่ได้ยัง เหนื่อย
มี skill ยังไงก่อนล้ม โอ้แตกเลยว่ะ
ฮะ
แตก
แตกสิ นั่งปักเลยอ่ะ ไม่คดไม่คดไอ้นั่นมันโดนไปก่อนตังปักเลยอ่ะ เราอยู่ที่โล่งๆฮิตก่อน
ขนาดเวฟ
หมูหมุน หมูหมุน
โคตรเหนื่อย
<laughs> ไปงี้ก็ได้นะอยากไป
จะล้างรถหรอ
เปล่า เหนื่อยเหนื่อยพักก่อน ไม่ต้องรีบ
ขับรถอีกที อย่าฟังเลยเสียงฟังเลย
นั่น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  เฮ้ย เฮ้ย
โอ้เมื่อกี้ผมหมุนสองรอบเลย
เออใช่
เอียงรถอะรถมันไปเองนะ
เฮ้ยกู ใช่
เพราะถ้ากลับงี้โดนประเด็นแม่
ไม่พี่จะแค่แข่งตรงคิด
แม่งทรายเต็มเท้าหมดอะ ไม่เหลือ ไม่เหลือครับวันนี้ เปื้อน